ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชุติมาแก้วพิบูลย์ สังกัดหลักสูตรเทคโนโลยีชีวภาพ สาขาวิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในการทำวิจัย ก็น่าจะเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่เลือกเรียนเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าสาขานี้สามารถที่จะนำเอาความรู้ที่เราชอบก็คือชีววิทยา มาประยุกต์ใช้สร้างให้เป็นผลิตภัณฑ์ สร้างให้เป็นของที่มีประโยชน์ได้ เราก็เลยอยากทำแบบนั้นได้บ้าง ก็เลือกเรียนมาจนจบปริญญาเอก ระหว่างเรียนก็ได้เลือกหัวข้อวิจัยตามที่ตัวเองสนใจ และก็ตามกระแสสมัยนั้นนะคะ ก็จะมีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช การนำเอาจุลินทรีย์มาผลิตไบโอดีเซล และการพัฒนายาจากพืชสมุนไพรนะคะ โดยเฉพาะฤทธิ์ในการต้านเซลล์มะเร็ง หลังจากที่เรียนจบเราก็ยังคงมีความเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันเป็นของที่มีประโยชน์ของที่ใช้ได้ ก็เลยยังคงทำวิจัยในรูปแบบเดิมมา เราพยายามที่จะผลักดันงานวิจัยเพื่อที่จะทำให้มันได้ตามที่เราตั้งใจไว้นะคะว่าจะต้องเป็นงานที่ใช้งานได้ จนกระทั่งคุยกันในทีมวิจัยนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรณวงศ์บุญนาค ที่เข้ามาเปลี่ยนแนวความคิดในการทำวิจัย โดยการตั้งโจทย์วิจัยเราจะตั้งจาก ปัญหาจริงๆในสังคมที่เราอยู่ ก็จำเป็นต้องลงไปฟังปัญหาของชุมชนของสังคมนั้นๆนะคะ และนำมาพัฒนาเป็นองค์ความรู้ และนำกลับไปใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของชุมชนนั้นๆนะคะ ซึ่งงานวิจัยที่ทำอยู่ในตอนนี้และได้เปลี่ยนรูปแบบการทำวิจัย เราได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะในการที่จะ ไปรับฟังปัญหาของเขา แล้วก็นำมาพัฒนาเป็นโจทย์วิจัย จนกระทั่งเราสามารถที่จะสร้างองค์ความรู้ แล้วก็นำกลับไปแก้ปัญหา ในการควบคุมคุณภาพวัตถุดิบสมุนไพรนะคะ พอเราได้เป็นองค์ความรู้แบบนี้แล้วแก้ปัญหา ให้กับทางโรงพยาบาลได้แล้ว งานวิจัยนี้ยังสามารถขยายขอบเขตของงาน ไปใช้ในเกษตรกรรวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เราสามารถดึงเข้ามาเป็นเครือข่ายในการวิจัย เพื่อที่จะผลิตสมุนไพรที่มีคุณภาพสูงได้นะคะ ซึ่งจากจุดนี้ก็จะเห็นว่างานวิจัยของเราเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากขึ้น เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่เข้าไปเติมเต็มในภาพใหญ่ ให้ภาพใหญ่สมบูรณ์มากขึ้น และยังตอบความคาดหวังของสังคมที่มีต่อการทำวิจัยในมหาวิทยาลัย และก็ยังตอบพันธกิจของมหาวิทยาลัยที่จำเป็นต้องปรับตัวเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมค่ะ สำหรับการทำวิจัยในยุคที่ความคาดหวังของสังคมเปลี่ยนแปลงไป ต่อการทำวิจัยในมหาวิทยาลัย เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแนวความคิดตั้งแต่การเริ่มตั้งโจทย์วิจัย ซึ่งโจทย์วิจัยนั้นก็ต้องมาจากปัญหาและความต้องการของสังคมจริงๆ เมื่อเราไปรับฟังปัญหามาแล้วนำมาคิดเป็นโจทย์วิจัย เริ่มลงมือทำโดยเริ่มจากสิ่งที่เรามีค่อยๆพัฒนาร่วมกับชุมชนร่วมกับสังคมตรงนั้น ก็จะทำให้ได้เป็นองค์ความรู้ที่สามารถนำมาแก้ปัญหาให้กับชุมชน จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของชุมชนนั้น และแน่นอนค่ะ ก็จะต้องทำให้สังคมและประเทศดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ